สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเรื่องจุลินทรีย์เศรษฐกิจชีวภาพนะคะ ซึ่งเราจะมาดูว่าจุลินทรีย์เศรษฐกิจชีวภาพนั้นคืออะไร มีประโยชน์อย่างไรกับชีวิตประจำวันและนำไปสามารถประยุกต์ใช้ในด้านไหนได้บ้างค่ะ ความสำคัญของ บี ซี จี Economy นะคะ บี ซี จี นั้นย่อมาจาก Bio Circular Green Economy ซึ่งจะเป็นโมเดลทางเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน และการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจชีวภาพ สอง ด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน และ สาม ด้านเศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งจุลินทรีย์นั้นมีความสำคัญในด้านของการลดของเสีย การเพิ่มมูลค่าของสินค้า ซึ่งมีประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และชุมชนด้วยค่ะ
หัวข้อต่อไปนะคะก็คือจุลินทรีย์และความสำคัญในด้านเศรษฐกิจค่ะ จุลินทรีย์เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการต่างๆ ค่ะ ทั้งในธรรมชาติ และในอุตสาหกรรมต่างๆ ค่ะ เช่น อุตสาหกรรมทางด้านอาหารนะคะ ใช้ในกระบวนการหมักค่ะ เพื่อผลิตเป็นอาหารค่ะ เช่น โยเกิร์ต ชีส น้ำปลา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นอุตสาหกรรมทางด้านเกษตรค่ะ แบคทีเรียเนี่ยจะตรึงไนโตรเจนค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินค่ะ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าสารเคมีค่ะ และจุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยก็จะช่วยกำจัดศัตรูพืชได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอุตสาหกรรมทางด้านยาค่ะ ใช้ผลิตเป็นยาปฏิชีวนะค่ะ วัคซีน และเอนไซม์ที่สำคัญต่อทางการแพทย์ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นพลังงานด้านชีวภาพนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยช่วยผลิตก๊าซชีวภาพและเอทานอลค่ะ เป็นพลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ จุลินทรีย์จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ ลดต้นทุนการผลิตและส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
การใช้จุลินทรีย์ในเศรษฐกิจชีวภาพ ไบโออีโคโนมี จุลินทรีย์มีบทบาทสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการจากทรัพยากรชีวภาพ เช่น การผลิตอาหาร การผลิตชีวมวลที่สามารถเป็นพลังทดแทน การผลิตสารเคมีชีวภาพจากกระบวนการทางจุลชีววิทยา การเกษตรชีวภาพ การจัดการสิ่งแวดล้อม จุลินทรีย์ในเศรษฐกิจชีวภาพ ยกตัวอย่างเช่น แซคคาโรมัยซีส เซอริวิเซีย ยีสต์ชนิดนี้จะใช้ในกระบวนการหมักเพื่อผลิตเอทานอล ซึ่งสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพทดแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ยังใช้ในกระบวนการการผลิตอาหารและเครื่องดื่ม เช่น เบียร์และไวน์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการผลิตพลังงานจากชีวมวล รูปร่างก็จะเป็นเซลล์เดี่ยว รูปไข่ หรือว่าทรงกลม ขนาดจะมีขนาดที่เล็กมาก สืบพันธุ์โดยการไม่อาศัยเพศ โดยการแตกหน่อ ต่อมานะคะก็จะเป็น เอสเชอริเชีย โคไล สามารถใช้ในการผลิตสารเคมีชีวภาพ เช่น การผลิตแลคติกที่ใช้เป็นวัสดุชีวภาพทดแทนพลาสติกจากปิโตรเลียม รูปร่างจะเป็นแบคทีเรียแกรมลบ รูปร่างเป็นแท่งทรงกระบอกยาว มีแฟลเจลลา ขนาดเป็นขนาดที่เล็กมาก สามารถสืบพันธุ์โดยการที่ไม่อาศัยเพศ แบ่งตัวแบบ ไบนารีฟิชชัน
การใช้จุลินทรีย์ในเศรษฐกิจหมุนเวียน ในด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน จุลินทรีย์มีบทบาทสำคัญในการช่วยย่อยสลายขยะอินทรีย์ เช่น ขยะจากอาหาร ซึ่งสามารถนำไปผลิตปุ๋ยอินทรีย์หรือชีวมวล เพื่อใช้ในกระบวนการอื่น ๆ การใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายขยะ ช่วยลดปริมาณขยะที่ทิ้งไปยังหลุมฝังกลบ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การใช้จุลินทรีย์ในเศรษฐกิจหมุนเวียน จุลินทรีย์ชนิดนี้มีความสามารถในการย่อยสลายขยะอินทรีย์โดยการหมักสารอินทรีย์ ทำให้สามารถเปลี่ยนขยะเหล่านี้ให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีและลดขยะ เป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการย่อยสลายวัสดุพืชในกระบวนการหมัก การใช้เอสเพอร์จิลลัสไนเจอร์ช่วยในการผลิตเอทานอลจากวัสดุที่มีเซลลูโลสสูง เช่น กากอ้อย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจหมุนเวียน การใช้จุลินทรีย์ในเศรษฐกิจหมุนเวียน เอสเปอร์จิลลัสไนเจอร์ มีลักษณะดังนี้ รูปร่างเป็นเชื้อราชนิดที่มีเส้นใยยาวและบาง สี สปอร์มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม โครงสร้างมีส่วนที่เรียกว่าคอนิดิโอปอร์ ซึ่งปลายจะมีการเจริญเป็นเวสิเคิลที่ปล่อยคอนิเดลออกมา โดยทั่วไปเชื้อรานี้จะมีรูปร่างคล้ายร่ม และสีดำเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่
การใช้จุลินทรีย์สีเขียวในเกษตรสีเขียวนะคะ จุลินทรีย์สีเขียวหมายถึงจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีบทบาทหน้าที่สำคัญทางด้านในด้านของเกษตรสีเขียวค่ะ ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปจะบอกการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์สีเขียวนะคะ หนึ่ง การเกษตรยั่งยืน การใช้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เช่นโปรไบโอติกค่ะ สอง การผลิตโปรตีนทางเลือก สาม การบำบัดน้ำเสีย จุลินทรีย์สามารถย่อยสลายอินทรีย์สารในน้ำเสียได้ค่ะ ลดมลพิษและปรับปรุงคุณภาพน้ำ และสุดท้าย สี่ ค่ะ การผลิตพลังงานชีวภาพ จุลินทรีย์ถูกใช้ในการผลิตในพลังงานหมุนเวียนค่ะ เช่น ไบโอแก๊สจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์ค่ะ
สรุปการนำเสนอวันนี้นะคะว่าการใช้จุลินทรีย์เศรษฐกิจชีวภาพนั้นดีกับเราอย่างไร มาดูกันค่ะการใช้จุลินทรีย์เศรษฐกิจชีวภาพนะคะ นอกจากจะสามารถนำมาประกอบอาหารที่ดีต่อสุขภาพเราแล้ว ยังสามารถนำไปใช้ในการทำยารักษาโรคและปุ๋ยชีวภาพ ทั้งยังช่วยลดมลพิษด้วยค่ะ ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างประหยัดยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ดังนั้นขอเชิญเพื่อนๆมารู้จัก บี ซี จี Economy และ นำมาปรับใช้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ